ใครได้ยอดอนุมัติจากแบงก์สีส้มยินดีด้วยนะคะ และถ้าใครสงสัยนะคะ ตามคลิปนี้มานะคะ โปรนี้นะคะเป็นโปร Happy Home ค่ะ เขาได้วงเงินอนุมัติวงเงินบ้านนะคะ อยู่ที่ 1,607,000 นะคะ ยอดนี้นะคะ เงินงวดนะคะอยู่ที่ 3% 5 ปีแรกนะคะ อยู่ที่ 7,200 นะคะ และระยะเวลาในการกู้คือ 38 ปี แปลว่าอายุจริงผู้กู้อยู่ที่ 32 ปีนะคะ ระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยก็จะเป็น 70 ลบ 32 เท่ากับ 38 ปีนะจ๊ะ พี่อันนี้อะไร ตัวนี้นะคะคือประกัน MRTA หรือว่าประกันวงเงินสินเชื่อนะคะ วงเงินประกันสินเชื่อนะคะ อยู่ที่ 51,899 ระยะเวลา 10 ปีนะคะ ผ่อนต่อเดือนนะคะ อยู่ที่เดือนละ 600 มีการอนุมัติอยู่ 2 ส่วนนะ ส่วนแรกคือสินเชื่อบ้านคือวงเงินบ้าน ส่วนที่2เนี่ยคือวงเงินประกันสินเชื่อนะคะ มันจะบวกเพิ่มมาจากราคาบ้านนะคะ ตัวนี้นะคะคือเขาอธิบายว่ามันมีวงเงินเท่าไหร่ครอบคลุมประมาณเท่าไหร่นะคะก็มีทุนประกันอยู่ที่ 1,567,000 ก็คือวงเงินอนุมัติบ้านเลยนะคะ แล้วก็ระยะเวลาคุ้มครอง 10 ปีก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะคะ เขาจะคำนวณมาให้เราแบบถ้าไม่เอาได้ไหมได้น้องคุยกับสินเชื่อเองว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ไม่สามารถบังคับได้ค่ะ แต่ถ้าทำก็จะสามารถ คุ้มครองหากในกรณีที่เราผู้กู้เสียชีวิตเนี่ยหนี้ก้อนนี้นะคะไม่ได้ตกไปที่ลูกหลานนะคะ ในรายละเอียดเราต้องอ่านในสัญญาอีกทีนึงนะคะ อยู่อนุมัติอยู่ที่ 1,618,899 แปลว่ามีวงเงินสินเชื่อบ้าน และวงเงิน MRTA หรือว่าวงเงินประกันชีวิตนะคะ2ก้อนนี้นะคะจะรวมเป็นวงเงินอนุมัติ ซึ่งจะนำไปคิดเป็นค่าจดจำนองนะจ๊ะแต่ว่ามีสิทธิสวัสดิการเขาถึง จะเป็นการหักงวดแรกในสลิปเงินเดือนนะคะก็คือ 7,800 บาทนะคะ และหากประกันคุ้มนิรันดร์หรือว่า MRTA ก็คือวงเงินประกันสินเชื่อนะคะอยู่ที่ 51,899.04 ค่ะ คือเขาก็จะหักไปเลย คือเราไม่ได้เงินก้อนนี้นะคะ เขาจะจ่ายไปที่บริษัทประกันนะคะ แล้วก็หากประกันอัคคีภัย 3,000 บาท ประกันอัคคีภัยเนี่ยจะหักในวงเงินสินเชื่อบ้านนะคะ จะหักลบในนั้นนะจ๊ะ บังคับทำนะคะ ไม่ทำไม่ได้นะคะ ก็จะได้เงินสุทธิอยู่ที่ 1,556,199.96 ค่ะ